เอาจริงมาเกาหลีกี่รอบก็จะต้องมายืนกินสตรีทฟู้ดร้านรถเข็นแบบนี้ทุกรอบและช่วงนี้มาหน้าหนาวด้วยไงยืนกินอะไรแบบนี้คือชื่นใจสุดแล้วแล้วอันนี้เราก็มาร้านเดิมร้านคุณป้าคนดีคนเดิมของเราแล้วละแวกเนี้ยนะมีร้านติดกัน 4-5 เจ้าแต่เราก็เลือกเข้าร้านป้าก่อนเลยเป็นร้านแรกอารมณ์แบบว่าลงเครื่องมาฉันจะต้องกินร้านป้าก่อนเหมือนใจเราจะมีแต่ป้าคนนี้คนเดียวเท่านั้นคิดถึงแค่ไหนอะสั่งของทอดไปจานแล้วก็สั่งคิมบับเพิ่มอีกจานที่2เท่านั้นไม่พอนะมีต๊อกด้วยแต่รอบเนี้ยน้ำซุปอันเนี้ยของป้าเขาเค็มน้อยลงนะแล้วอีกวันหนึ่งเราก็มาร้านนี้จะอยู่ตรงสถานีรถไฟใต้ดินเลยก็จะมีคิมบับให้เลือกหลายแบบหน่อยแล้วแฟนเราติดใจต๊อกกับไส้กรอกร้านนี้เพราะเหมือนมันจะมีรสชาติเผ็ดๆพอเราเห็นเขาเอาไข่ต้มลงไปคลุกในซอสต๊อกก็มีความรู้สึกว่ามันก็น่ากินดีนะเนี่ยร้านเนี้ยจะคิมบับคำใหญ่และอันนี้คือสิ่งที่แฟนเราสั่งมานางบอกว่าแซ่บมากอันนี้ก็เป็นอีกร้านหนึ่งที่อยู่ร้านข้างๆคุณป้าเราจะขอเรียกร้านนี้ว่าเจแล้วกันนะซึ่งขอบอกเลยว่าน้ำซอสต๊อกของร้านเจเนี่ยอร่อยกว่าร้านคุณป้ามากแล้วก็แอบรู้สึกผิดนะฉันจะนอกใจคุณป้าหรอเขาบอกให้ราดน้ำซอสต๊อกตรงของทอดเจก็ไม่ราดให้นะแล้วเจก็ไปเติมน้ำซอสในจานต๊อกแทนเดินถัดมาอีกนิดนึงดันมาเจอขนมไข่อันนี้เราเองก็ไม่เคยกินนะ